แพรรี่เคลื่อนไหวทันทีหลังศาลยกฟ้องลีน่าจังกระชากวิกผม เคลื่อนไหวล่าสุดศาลยกฟ้อง สืบเนื่องจากกรณีแพรรี่ไพวันถูกลีน่าจังกระชากวิกผมกลางรายการ ทำให้แพรรี่รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ถึงขั้นประกาศไม่ร่วมงานด้วย และลีน่าจังไลฟ์สดฟาดกลับรัวๆ บอกไม่ได้มีเจตนาอะไร แค่การแสดง ทำไปเพราะเอ็นดูเหมือนลูกสาว แต่เรื่องราวบานปลายมีการวิพากษ์วิจารณ์หนักจนต้องแจ้งความดำเนินคดี คืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เฟซบุ๊กไพวันวรรณบุตรได้อัปเดตว่า ศาลชั้นต้นยกฟ้องคดีที่ดิฉันถูกกระชากวิก ศาลแขวงพระนครเหนือนัดฟังคำพิพากษาคดีอาญา หมายเลขคดีดำที่ ออ่าง 2212/2566 ในวันนี้มีใจความโดยสรุปว่า การกระทำระหว่างโจทก์กับจำเลยแสดงให้เห็นว่าการกระทำดังกล่าวไม่แตกต่างจากที่โจทก์และจำเลยเคยหยอกล้อกันมาก่อน แม้การกระทำของจำเลยอาจทำให้โจทก์รู้สึกไม่พอใจก็ตาม แต่การจะถือว่าเป็นความผิดทางอาญาได้ย่อมต้องฟังได้ว่าจำเลยมีเจตนาในการกระทำผิดด้วย เมื่อข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ว่าจำเลยมีเจตนาการกระทำความผิด จำเลยจึงไม่มีความผิดตามฟ้อง ดิฉันน้อมรับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น แต่ไม่ ดิฉันไม่เห็นพ้องด้วย จึงจะขอใช้สิทธิอุทธรณ์ในปัญหาข้อกฎหมาย เพื่อสร้างบรรทัดฐานให้สังคมต่อไปค่ะ ปล.โปรดแสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำสุภาพนะคะ